สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มาย่างอีกเด้อพี่น้อง ย่างบ่อ้อมบ่ลัวบ่ทั่วดอกจ้ะพี่น้อง ย่างไปนะพี่น้องนะ พี่น้องนะคะ ว่าพากันย่างนะคะ คนกับขามันพันสิพันกันเนาะ ปลดเชือกเพิ่นมา ปลดเชือกให้เพิ่นแล่นนะคะพี่น้อง ให้เพิ่นแล่นเอง ให้เพิ่นย่างเองนะ ให้เพิ่นแล่น ให้เพิ่นแล่นเองเพิ่นนะคะพี่น้อง พุ้นแล่นพุ้น ปุกนุย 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 ทั้งหมาทั้งคนพุ้น เพิ่นได้ย่างได้แล่นนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิไปอีกนะคะ เพิ่นแล่นนะคะพี่น้อง เพิ่นสิไปอย่างเดียวนะคะพี่น้อง ไปเจ้าเป็นแล้วไปย่าง เพิ่นต้องนุย ต้องนุย พ้นกับพ่อคนย่างก็สิเอาโตเพิ่นบ่ไหวแล้วนะ เพิ่นดึงเพิ่นพ่อเพิ่น เพิ่นสิไปนะจ๊ะ ก็เลยนั่น นะ สิไปเลี้ยวซ้าย สิไปทางใด ว่าสิไปทางใดกันนะคะพี่น้อง บ่ปลดเชือกให้เพิ่นปล่อยนะ เพิ่นปล่อยเพิ่นแล่นไปเองนะพี่น้อง ขอให้เพิ่นปล่อยแล่นเพิ่นไปตามนั้นบรรยากาศนะคะพี่น้อง ก็บรรยากาศนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีนะคะ บ่อากาศบ่หนาวนะคะพี่น้อง ให้เพิ่นแล่น ให้เพิ่นออกแล่นได้กำลังกายนะพี่น้อง จักรยานก็ปั่นว่าซั่นว่า ปั่นว่าซั่น จักรยานแล่นเพิ่นนะเพิ่นน่ะ พุ่น พุ่น จักเพิ่นดมหาอันหยังเพิ่น เอา พัน พัน อ่ะ เพิ่นเหี่ยว เอ้า เหี่ยวว่าซั่น โอ้ เปิดเหี่ยว พ่อสิดึงหยังนั่นล่ะพ่อ ผมเหี่ยวสิเหี่ยวเด้พ่อ ว่าซั่นว่า เอ้ย คนสิเหี่ยวก็บ่ยังบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ว่าซั่นว่า ดึงอย่างเดียว ว่าซั่นว่า พอเพิ่นย่างตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเนาะ สุสางสงสารเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บอกว่าอย่าซื้อ อย่าซื้อ ว่าซั่นว่า ซื้อก็พากันไปลักซื้อมาพี่น้อง ไปลักซื้อ ซื้อมาก็มาลำบากเจ้าของ เจ้าของก็พอปานหยังเอาตัวเจ้าของบ่ไหวเนาะพี่น้อง โอ้ย ผัวข้อยอ้วนคักอ้วนแน่ อ้วน เอาอ้วน อ้วนอีหลีนะพี่น้อง แต่ก่อนบ่ได้อ้วนจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ อ้วน แต่นอนเพิ่นบ่ได้อ้วนจั่งซี้เด้อนะคะ หุ่นดีหล่อประสานหยังเด้อ โอ้ย ยิ่งเฒ่าว่าซั่นว่า ยิ่งเฒ่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นไม้ บ่แม่นต้นบักใหญ่พุ้นน่ะ ต้นบักใหญ่หนึ่งพุ้นพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย งาย่างเลาะยังทายเบิ่งมันป่านะคะพี่น้อง ย่างมีแต่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่ พันกว่าไร่ แม่นไผสิย่างเบิดเนาะพี่น้อง คนก็จูงหมาขี่จูงแพะกันนะพี่น้อง จูงขี่แพะ ขี่แกะ ขี่ม้านะคะพี่น้อง ม้าก็รอบเป็นรอบเด้อพี่น้องเด้อ ขี่หนึ่งทีละ 30 กว่ายูโรนะคะพี่น้อง ขี่รอบนะคะ ขี่รอบสวนนะ ขี่รอบว่าซั่นว่า นั่นก็แพะมาแล้วพุ้นนะ ขี่แพะนะจ๊ะพี่น้อง ไอ้ขี่แพะมาแล้ว ขี่ม้า ขี่แพะ ขี่แกะนะคะพี่น้องค่ะ นะจ๊ะ โอ้ย ว่าซั่นนะ ก็เดินเลียงเลียงเลียงทายได้มันไกลเนาะพี่น้องอะ นะจ๊ะ ม้าแพะแกะนะจ๊ะ ว่าซั่นก็เอิ้นแอะ ว่าซั่น แอะ ว่าซั่น แอะตัวน้อยนะ ตัวเตี้ยๆนะ สำหรับเด็กน้อยนะจ๊ะ แอะ แอะ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็ปั่นจักรยานนะ ก็รอพ่อเพิ่น โอ้ย ว่าซั่นพี่น้อง มา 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 กับบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศ ว่าซั่นว่า กับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นนะ กับบรรยากาศเนาะพี่น้อง กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศใบไม้ก็โลน ว่าซั่นพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็ใบไม้ก็โลนนะคะพี่น้อง โลน โลนคักโลนแน่ ใบไม้ก็ได้ โลน จูงให้เพิ่นแล่นนะคะพี่น้อง แล้วก็แล่นไป เพิ่นก็แล่นตามทางไป ตุ๊ๆๆๆ เพิ่นก็ดมหากินเนาะ ตามภาษาของอันหมาเนาะ เพิ่นก็ตามดมกินในคลองนะคะพี่น้อง มีปลาเด้ออยู่นี่ จะว่าเด้อพี่น้อง มีปลาเด้อ มีปลาเด้อ หน้าหนาวก็สิหมกสุกนะคะพี่น้อง คนก็แล่น แล่นคักแล่นแน่ เพิ่นว่า มีแต่คนแล่นนะคะพี่น้อง แล่นนะ มันสิแล่นนะพี่น้อง ย่างตุกตุยตุกตุยตุกตุย อันพันสิพันขา เสียกสิพันขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ อันหยอกกัน หยอกกันนะ มันก็เลยก็สิหยอกพ่อเพิ่น หยอกพ่อเพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง พุ้นนะ มันก็ย่างไปจูงกันไป ลากกันไปนะคะ เพิ่นแล่นแฮงเพิ่นหลายหลายพี่น้อง สู้แฮงเพิ่นบ่ไหวดอก บอกเอาเด้อ ซื้อมาก็ เอ้ย อันจูงเพิ่นเบิ่งขาเพิ่นย่าง หนักขี้โพ หนักขี้โพ หนักขี้โพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า โอ้ย พี่น้อง แต่ก่อนหุ่นเราดีดีเดียว หุ่นเพียวๆ โอ้ย แม่น หุ่นแม่นๆ ซะแต่ก่อน โอ้ย พี่น้อง เห็นผู้สาวเห็นใส่เนี่ย ปุ้ย ว่าซั่นว่า หายจักความหล่อไปได้เบิด เอ้ย สิว่าเป็นนำเมียเลี้ยงดีหลายบ่พี่น้อง กับข้าว กินแต่กับข้าวไทย โอ้ย เมียเลี้ยงดีคักดีแน่นะคะพี่น้องค่ะ เลี้ยงจนอ้วนเนาะ อ้วนจนตุ้มตุ้ย ตุ้มตุ้ย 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 ว่าซั่นว่า นั่นนะจ๊ะ หมาน้อยเพิ่นมาแล้ว เพิ่นเนาะ เพิ่นหยอกกัน เพิ่นทักทายกัน เพิ่นทักทายกันเด็กๆ เอ้ย เพิ่นทักทายกันภาษาหมาเนาะ เอ้ย เจ้าเอ้ย เจ้าสบายอยู่ดีจ้ะบ่ ว่าซั่น สบาย สบาย สบายดีจ้ะบ่ ว่าซั่นว่า มันก็ทักทายกันเด้อพี่น้อง มันก็ทักทายตามภาษาหมา เพิ่นนำตูดกันไป แต่ว่าเพิ่นก็บ่นั่นเด้อพี่น้อง แต่บ่อันนั้นเพิ่นนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้กันเป็นกำลังใจให้เจ้าของยูทูบนะคะ ชมคลิปต่อไปเด้อค่ะ